cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน NodeMCU ESP8266 Smart IoT Shield Relay 4 Channel Wi-Fi App Blynk ตรวจจับแก๊สรั่วแจ้งเตือนผ่าน Line กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน NodeMCU ESP8266 Smart IoT Shield Relay 4 Channel Wi-Fi App Blynk ตรวจจับแก๊สรั่วแจ้งเตือนผ่าน Line นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์อยู่หนึ่งลิงก์นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ library นั่นเอง ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดไปที่ปุ่มดาวน์โหลด ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้นะครับ หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปลูกศรที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ และเลือกไปที่เมนูแสดงในโฟลเดอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์ที่ทำการเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้ว ให้ผู้ใช้งานนะครับตอนนี้เห็นว่าจะมีไฟล์หนึ่งไฟล์นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานนะครับทำการแยกไฟล์ออกมาสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ไว้ในเครื่องก่อนครับ โอเคครับทำการแยกไฟล์มาได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์ออกมาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะได้โฟลเดอร์ออกมาทั้งหมด 3 โฟลเดอร์ ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ library ทั้งหมดเลยนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut ก็ได้นะครับ จะเป็น Copy หรือ Cut ก็ได้โฟลเดอร์ทั้ง 3 นี้ และนำไปไว้ใน Document เข้าไปในโฟลเดอร์ Arduino และเข้าไปในโฟลเดอร์ Libraries จากนั้นทำการกดคลิกขวาและเลือกไปที่เมนู Paste เพื่อทำการวางโฟลเดอร์ทั้ง 3 ลงไป โอเคครับ ต่อมานะฮะขั้นตอนต่อมาให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับจนไปถึงข้อที่ 9 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE โอเคครับ ในขณะนี้ก็ทำการนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าโค้ดตัวอย่างนะครับขึ้นไปด้านบนสุดเลย ให้มาโฟกัสที่ 3 จุดนี้นะครับ define 3 ตำแหน่งนี้ SSID ตำแหน่งแรกนะครับก็คือใส่ชื่อ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ที่ใช้ในที่นี้จะต้องเป็น Wi-Fi 2G เท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าบอร์ด ESP 8266 นั้นรองรับแค่ Wi-Fi 2G นั่นเอง ต่อมานะครับในส่วนของ Password ก็คือรหัส Wi-Fi Line Token นะครับตัว Line Token นี้เราจะต้องทำการล็อกอินเข้าไปที่ website Line Notify นะครับเพื่อทำการขอ Line Token เพื่อมา ลิงก์การเชื่อมต่อการทำงานของตัวบอร์ดและ Line นั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการขอ Line Token กันเลยนะครับ โดยให้ผู้ใช้งานนะครับ เข้าไปยัง website Line Notify นะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปที่Google ได้เลยนะครับ โอเคครับ ในขณะนี้ทางเราก็มาถึงที่หน้า website Line Notify นะครับ ก็จะเป็น notify.line.me นั่นเองนะครับ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วให้ผู้ใช้งานทำการกดไปที่ปุ่มเมนูเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อการกดเข้ามาที่เมนูเข้าสู่ระบบแล้ว ทาง website นะครับจะให้เราเลือกว่าจะเข้าสู่ระบบด้วยการใช้อีเมลและ password หรือจะเข้าระบบด้วยการใช้ระบบ QR code นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใช้งานต้องการที่จะเข้าระบบด้วย ระบบ QR code ผู้ใช้งานจำเป็นที่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือที่มีไลน์ของผู้ใช้งานอยู่ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทางเราจะทำการเข้าสู่ระบบด้วย QR code นั่นเองนะครับทำการกดคลิกเข้าไปที่เมนูนี้ได้เลย จากนั้นก็ทำการ ใช้โทรศัพท์มือถือ เข้าไปที่แอป Line แล้วก็ทำการ ใช้เมนูกล้องนะครับกล้องของตัว Line แล้วก็สแกน QR code เข้ามาจากนั้นก็ทำการกดไปที่เข้าสู่ระบบนั่นเอง โอเคครับ ตอนนี้ทางเราก็ทำการเข้าสู่ระบบด้วย QR code เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยัง รูปลูกศรที่อยู่ด้านข้างชื่อของผู้ใช้งานนะครับเห็นว่าจะมีชื่อผู้ใช้งานปรากฏอยู่ที่ด้านขวาตรงนี้แต่ว่าทางเราต้องขอทำการเซ็นเซอร์ไว้ก่อนครับ เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลของทางบริษัทนั่นเองนะครับ โอเคครับต่อมานะครับ กดเข้ามาที่รูปลูกศรที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ จากนั้นเลือกไปที่เมนูหน้าของฉันนะครับ เมื่อเข้ามาที่เมนูหน้าของฉันแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมาในส่วนของออก Access Token สำหรับผู้พัฒนานะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนูออกโทเค็นนะครับ เมื่อเข้ามาที่เมนูออกโทเค็นแล้วจะเห็นได้ว่าหน้า website จะแสดงหน้าต่างออกโทเค็นขึ้นมา ให้ผู้ใช้งานทำการตั้งชื่อของโทเค็นได้เลยครับว่าจะให้ตัว Line Notify แจ้งเตือนเป็นอะไรนะครับ ในที่นี้ทางเราจะใช้เป็น M เอาเป็น MQ2 ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับเมื่อทำการตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้งานมาคลิกตรงนี้นะครับ รับการแจ้งเตือนแบบตัวต่อตัวจาก Line Notify นั่นเองนะครับนี่จะเป็นการส่งให้เฉพาะกับทางเราเท่านั้นนะครับ เมื่อทำการเลือกและตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการกดมาที่เมนูออกโทเค็นนะครับ เมื่อทำการกดมาที่เมนูออกโทเค็นแล้ว จะเห็นได้ว่าในส่วนของสีแดงที่ทางเราทำการเซ็นเซอร์ไว้อยู่ตรงนี้นั้น จะเป็นโทเค็นที่จะต้องนำไปใช้งานกับทางโค้ดที่เราทำการนำมาวางไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือ ตัวโทเค็นที่ทาง Line ออกให้นั้น จะออกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นถ้าผู้ใช้งานต้องการที่จะนำโค้ดนี้ไปใช้กับนำตัวโทเค็นนี้ไปใช้กับโค้ดอื่นๆนะครับ แนะนำว่าให้ทำการบันทึกโค้ดนี้เอาไว้ในไฟล์เอกสารต่างๆนะครับ ที่อยู่ภายในเครื่องของผู้ใช้งานนะครับ จึงจะสามารถนำไปใช้กับตัวโค้ดอื่นๆได้นั่นเอง โอเคครับเมื่อได้แบบนี้แล้วทำยังไงต่อให้ผู้ใช้งานนะครับทำการกดมาที่เมนูคัดลอกไปเลยครับ มันจะเป็นการคัดลอกตัวโทเค็นเอาไว้นั่นเอง จากนั้นนะครับให้นำโทเค็นที่ได้นะครับ มาวางไว้ในตัวโค้ดตัวอย่างที่ทำการเปิดเอาไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทางเราจะขอตัดช่วงนี้ออกไปนะครับ จะข้ามไปในตอนที่ทางเราทำการใส่ชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi แล้วก็ Line Token เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ โอเคครับ ในขณะนี้ทางเราก็ทำการใส่ชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi แล้วก็นำ Line Token ที่ได้จากหน้า website เมื่อสักครู่ วางลงไปในโค้ดตัวอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานนะครับทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดนะครับ โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนจากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตและทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งานสำหรับในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด ESP 8266 ตัวปกตินะครับ เป็นตัวธรรมดาไม่ใช่รุ่นของ Lorraine ในพวกนี้นะครับเราจะเลือกเป็น NodeMCU นะ 1.0 ESP 12E Module นะครับ เป็นรุ่น 1.0 นะครับ เลือกเป็นรุ่น 1.0 จากนั้นทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดนะครับ โดยเข้ามาที่แถบเมนูสเก็ตที่อยู่ด้านบน จากนั้นเลือกไปที่เมนูอัปโหลด เมื่อทำการกดคลิกเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จนะครับ จะมีข้อความ Done Not Loading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นั่นเอง ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือจะคลิกมาที่รูปแว่นขยายอยู่ด้านข้างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานนะครับทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 115200 นะครับ จึงเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor นะครับ จะแสดงค่าสัญญาณอนาล็อกที่เซ็นเซอร์ตรวจจับได้ขึ้นมานะครับ โดยผู้ใช้งานสามารถนำค่าอนาล็อกนี้ไปแปลงสัญญาณได้อีกทีนึงครับ เป็น ค่าตรวจจับ ค่าฝุ่นควันค่าแก๊สมีเทนแก๊ส LPG อะไรประมาณนี้นะครับ ผู้ใช้งานสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นั่นเอง และจะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะฮะที่หน้าจอ OLED นั้นก็จะปรากฏค่าขึ้นมาเช่นเดียวกัน โดยค่าที่ปรากฏขึ้นมานี้จะมีตัวเลขที่ตรงกันนะครับ ระหว่างหน้าจอ OLED และตัว หน้าจอ Serial Monitor นั่นเองนะครับ โอเคครับต่อมาทางเราทำการทดสอบนะครับ โดยการใช้แก๊สบิวเทนนะฮะที่อยู่ในไฟแช็กปล่อยแก๊สเข้าไปด้านในดูครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น จะเห็นได้เลยนะครับว่า เมื่อเซ็นเซอร์นะครับ ได้รับแก๊สบิวเทนเข้าไปและเมื่อค่านั้นมีค่ามากกว่า 500 นะจะมีการแจ้งเตือนเข้ามาที่ตัว Line นะฮะตัว Line ที่ทางเราได้ทำการลงทะเบียนเอาไว้นั่นเอง แล้วจะมีเสียงสัญญาณ buzzer ติดขึ้นมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ